แล้วใช่ไหมคะที่ตรงเนี้ย
เป็นที่พ่อ
อ๋อเป็นที่พ่อ
ที่
นี่ไงบ้านบางอาร์ต
ที่พี่สุ ที่พี่สุ
พี่สุนะนู่นไงบ้านพี่สุนู่นน่ะ สร้างต่ำกว่าถนนนานแล้วไงเป็นชุมชนเก่ามี
ใช่ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า50 ปีนะที่เขาอยู่พี่สุเขาก็ย้ายไปอยู่ทางด้านหมู่บ้านอื่น
ค่ะสุก็อยู่นู้น
ค่ะ
นี่
เราวางกระสอบทรายไป2 ชั้นคงจะไม่ได้ต้องเพิ่มอีก นี่ถนนสายนี้ก็ยาวไปเป็นกิโลเหมือนกันนะ ถ้า บริเวณตรงนี้นะคะเพิ่มไปแค่วางไปแค่2 ใบกระสอบทรายเพิ่มอีกสัก สี่ลูกก็กำลังดีเหมือนกัน ทางด้านโน้นก็มีเจ้าหน้าที่ดูเครื่อง สูบน้ำออกนะคะ ตั้ง2 เครื่องเลยวันนี้ ตั้ง2 เครื่องนะก็จะให้น้ำออกไปข้างนอกทีน้ำมันซึมค่ะต้องทำใจเพราะว่าพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับ ริมน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ วิธีการที่จะให้ชุมชนที่อยู่ริมน้ำเหมือนกับแม่น้ำเจ้าพระยาและที่อื่นๆก็คือการสร้างเขื่อนล้อมรอบนะคะ ทีนี้สร้างเขื่อนเนี่ยมัน ต้องใช้งบประมาณสูงเหมือนกัน ก็ต้องระวังนะคะดูแลนั่นก็คือ ชุมชนของเรานะคะไปดูเครื่อง สูบน้ำใครคะ อ๋อหมวดวิสิตไปดูนะคะ มาแล้ว ปิ่มแล้วนี่ลูกปิ่มแล้วนะ ปิ่มน้ำปิ่มแล้ว กระสอบทรายตรงนี้ ใช้อันเดียวเนาะไม่ ต้านไม่ไหวแล้ว ที่จะเข้าข้างในแต่บ้านเราโชคดีอย่างหนึ่งเพราะว่าบ้านเราอยู่สูงใช่ไหมเก็บของหมดแล้ว แต่คนด้านในนี่สิต้องระบากอย่างเช่นบ้านหลังนี้ นะคะน้ำเข้าแล้ว เหรอเมื่อเช้าเป็นยังไงยังไม่จม แต่ตอนนี้น้ำขึ้นอีกแล้ว ถ้าฝนไม่ตกไม่เป็นไรนะก็กลัวกระหน่ำฮะ ก็ ตอนนี้ทางรัฐบาลก็จะ มอบ เกี่ยวกับเรื่องช่วยเหลือน้ำท่วมเหมือนกันนะคะ ทางรัฐบาลก็ให้ท้องถิ่นเบิกงบได้ค่ะเดี๋ยวก็ดูลูกอย่าเล่นลูกนะน้ำสกปรกนะคะ เพราะตอนนี้ทางนู้นค่ะเราก็ไปดูทาง ท่อที่วางตรงนั้นก็ปริ่มเหมือนกันนะคะทางด้านนี้ทางด้านซ้าย ท้ายซอยนี่ปริ่ม ปริ่มเหมือนกัน ทางด้านจ่าพยนต์หนึ่งก็ทางหัวซอยน้ำเข้า ค่ะท้ายซอยก็กอกทรายแต่ว่าจ่าพยนต์สองนี่ท้ายซอยปริ่มนะคะ
ครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ตรงนี้ครับจะ เป็นถนนเลียบคลองลำรีครับหลังสมบัติบุรีครับ
เรียบ ค่ะตรงนี้เนี่ยพี่เคยเสนอในแผนว่าให้ทำเขื่อนแต่ไปติดอีตรงด้านสมบัติบุรีเขาบอกว่า ทางนั้นเขาบอกเขาซื้อบ้านติดชายน้ำเขาต้องการทัศนียภาพ แล้วก็ไม่ การทำเขื่อนก็ระหว่าง กรมชลนะคะกับเราเนี่ยก็เลยมีการ ยังไม่ประสานงานการตั้งใจว่าจะทำเขื่อนเหมือนกันและในโอกาสข้างหน้ายังไงต้องทำให้แน่ๆ ปีนี้เนี่ยน้ำท่วมมาขนาดนี้แล้ว ตอนนี้ปริ่มขึ้นมาเท่าไหร่คะประมาณสัก
เนี่ยประมาณกระสอบทรายลูกที่สี่ครับ
ลูกที่สี่
ครับ
น้องต้องเสริมกระสอบทรายอีกประมาณ3 ลูกได้ไหม
ได้ครับ
คิดว่า เอาอยู่ไหม
น่าจะได้ครับ
ถ้า3 ลูก3 ลูกเนี่ยมันเงี้ยพี่ว่าตรงเนี้ย ยาวไปตรงนู้นนะคะนั่นนะคะให้โพสไปทางด้านนู้นหน่อยประมาณ800 เมตรไปจน หลังทางด้านสมบัติบุรีทางนู้นประมาณ800 เมตรแล้วก็ยาวมาทางนี้ คิดว่า ก็พอกันได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าฝนไม่ตก
ถ้าฝนไม่ตกครับ
แต่ถ้าฝนตกอ่ะ
ปล่อยล้น <laughs> สองอาทิตย์นะพี่
<laughs> ปล่อยล้นนะก็เดี๋ยวทางเราก็
กล้องไม่ทันหรอกพี่
นะ
กล้องไม่ทัน
ต้องไม่ทันถ้าฝนตก
ใช่
โอ้ไม่ทันแล้วตอนนี้ทรายเอามาละนะคะเอาลงทางหลังบ้านบางบินแล้วเอาตรงนี้แล้วเดี๋ยวต้องมาอีก ต้องการทรายสักอีกประมาณสัก5 คันรถได้ไหม ประมาณสัก
ก็ได้อยู่ครับเผื่อไว้ครับ
5 คันรถนะ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะดำเนินให้แล้วก็แผนการทำเขื่อนเนี่ย ถ้าไปจะเสนอในสภาอีกครั้งหนึ่งว่าเราต้องทำเพราะว่า
ครับ
ชุมชนแถวนี้เป็นชุมชนดั้งเดิมค่ะ
อ่า
แล้วมีการ สร้างบ้านขึ้นมาเนี่ยแล้วก็บางอย่างเนี่ย ลุกล้ำลำน้ำก็มีนะคะบ้านจัดสรรเนี่ยลุกล้ำลำน้ำเราก็ตั้งใจ
ใช่ ไอเนี่ยเพราะสมบัติบุรีอ่ะมันสร้างเลยกรมชลมานะ เขตเนี่ยเขตกรมชลเนี่ยเพราะถนนเนี่ยมันต้องต่อไปสุพรรณบุรีติดกำแพงสุพรรณบุรี
เหรอคะ ใช่ ใช่แต่นี้เราก็ประสานงานให้ทางด้านนั้นชุมชนที่อยู่บ้านเก่าก็ออกไม่ได้ค่ะ
ใช่ครับมันติดกัน
ต้องข้ามฟากไปเพราะว่าถนนไม่เปิดทางให้นะคะยังไงก็จะประสานงานให้เทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองไม่เคยทอดทิ้งประชาชนนะคะแต่ว่ามันติดปัญหาตรงที่ว่าปีนี้น้ำมาเนี่ยนะคะคิดว่าคงจะไม่เข้าปี54จะแรงกว่าถ้าน้องอยู่ปี54จะแรงกว่านะคะมีอะไรประสานงานมากับพี่ได้นะคะ
ใช่ ครับ ได้ครับ
ก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองเขต1คนหนึ่งที่ไม่ทอดทิ้งท่านนะคะและคณะของเทศบาลเมืองใหม่เนี่ยไม่ทอดทิ้งประชาชนแน่นอนตรงนี้นะบริเวณนี้น้องไปตอนนี้น้ำปิ่มขึ้นมานี้ละปิ่มขึ้นมาแค่นี้เดี๋ยวก่อกระสอบทรายใครก่อมั่ง
ดื่มกินอะไร ใช่ นี่แค่ลูกน้องครับไม่ได้ทำงานเลยวันหนึ่ง
เหรอไม่ได้ทำงานใช่ไหม
ใช่มา
ก็เดี๋ยวทรายจะลงมากระสอบจะลงมาอีก
ก่อสอบท้าย ครับ
มาช่วยกันนะคะขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะคะ ชุมชน
ตอน
คลองลำลีสมานสามัคคีร่วมกันเอาอยู่ เอาอยู่